บางเทื่อการล้ำเส้นคนอื่นนี่ญาติโยม มันก็บ่เป็นผลดีกับตัวเจ้าของเด้ เฮาไปล้ำเส้นล้ำแดนเขาคักๆนี่ญาติโยม ผู้บางคนเขาก็บ่อยากสิมีปัญหา เขาก็ถอยหลังออกมา เห็นเขาถอยหลังออกมาก็แฮ่งได้ใจ ก็แฮ่งล้ำเส้นเขาตื่ม เขาถอยดูต่อดูหลายจนว่าหลังนี่ชิดกำแพง คันเปรียบเทียบก็คือหมาจนตรอกล่ะญาติโยม ญาติโยมเคยเห็นหมาจนตรอกบ่ มันถืกหมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยไล่กัดมา พอแต่มันเบิดหม่องไปนี่ มันสู้ตายเด้หมานี่ ก็คือคนเฮานี่ล่ะ คันล้ำเส้นเขาคักๆ เขาจนตรอกนี่ มันอาจสิเกิดเรื่องบ่คาดฝันได้ เขาอาจสิปะทุก็ได้ เกิดเรื่องบ่คาดคิดก็ได้ญาติโยม ฉะนั้นแล้วให้เฮานี่ฮู้จักให้เกียรติคนอื่น ชีวิตจั่งสิเกิดสุขญาติโยม คติธรรมสั้นๆ ฝากไว้ให้คิด ขอเจริญพร